อันนี้ยังไม่เรียบร้อยอันนี้แอร์ ผมใช้แอร์หน้าต่างก็จะจะวางนี้เลยแต่เดี๋ยวหาจัดวางให้มันชิด หลบตัวนี้หน่อยแล้วก็ ตีตู้ครอบ ครอบไม่มีระยะดูดระยะอ่า ดูดลมเย็นครับเพราะว่าแอร์มันจะ flow อย่างเงี้ยครับ ลมเย็นดูดตรงนี้ลมเย็นจากข้างนอกดูดนี้ ถ้าเป่าลมร้อนตรงนี้ถ้าเราวางจุดนี้เอาเวลาปิดแล้วก็ ปิดก็คือจบเลยไม่มีอะไรโผล่เปิดมา ตรงนี้พอตีตู้ขึ้นไป ก็เป็นเคาน์เตอร์เล็กๆได้ ตรงนี้ระบบไฟอยู่ตรงนี้ตรงนี้นั่งไม่ได้ยอมเสียพื้นที่ตรงนี้ไปไว้วางของจุกจิก อืมเดี๋ยวลองดู โอเคครับ panel แอร์เสร็จแล้ว อันนี้เวลาเปิด ดึงตูดออกมาได้ครับเป็นแอร์หน้าต่างที่ทำฝาครอบปิด งานก็แบบ ดี ไอ วาย คือเราทำไปคิดไปก็เลย เป็นสองชิ้นแต่เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสได้ทำอีก ได้แก้ก็จะทำเป็น panel เดียวเลยรู้ระยะหมดแล้ว ช่องรู้ระยะหมดแล้ว อันนี้คือตอนแรกทำซึ่งครึ่งไอ้ครึ่งก่อนแล้วนี่ครึ่งก็เลย เป็นแบบนี้ใช้ใช้งานก่อนเป็นก็โอเคใช้งานได้ เสียงไม่ดังมาก อันนี้แอร์หน้าต่างมันทำงานแบบนี้ครับ เราต้องเปิดรูข้าง รูบน อันนี้เป็นรูอากาศ inflow คืออากาศเข้า อากาศปกติเข้า แล้วก็อากาศร้อนจะออกจากออกตรงนี้ อันนี้เป็นคอยร้อน คอยร้อนอยู่นี้ อันนี้คือลมลมอุ่นออกเลย ไอ้นี้ อันนี้เปะผมชอบมันงงแงะ น้ำหยดปกติเลย ผมเปิดไว้สักพักเลยเดี๋ยวดูในรถกัน เปิดไปยี่สิบห้านะครับ ดูข้างในข้างนอกเท่าไหร่ เดี๋ยวรออุณหภูมิข้างนอก reset ก่อนแป๊บหนึ่ง ว่าเท่าไหร่ หมอวางตรงนี้ก่อน จะได้เช็คว่า แอร์ของเราเนี่ยทำงานได้เท่าไหร่ มี test อุณหภูมิ อุณหภูมิทั่วไปครับ หน้า ระเบียงบ้านหน้าบ้าน สามสิบสองจุดสาม ผมปลดแอร์ไว้ ยี่สิบห้า มาตรฐาน ดูว่า ในรถ นี่ปิดหน้าต่างหมดทุกบานนะ แอร์จะเป็นเท่าไหร่ แต่ประตูเนี่ย ลากสายไฟอยู่ แง้มไว้แค่นี้ ข้างในจะเป็นเท่าไหร่ เพื่อความแฟร์ผมวางจุดที่นั่ง นี่แอร์เป่าวันนี้นะผมวาง นี่เลยท้ายรถ นี่ วางจุดนี้นะครับ หลบหลบแอร์หน่อยแอร์ไม่ได้เป่าเฉียงมาหาผม แอร์เปิดไปยี่สิบห้าแล้ว เดี๋ยวรอดูว่า จะเหลือเท่าไหร่จากสามสองกว่า สังเกตได้เริ่ม เริ่มลงเรื่อยๆครับเป็นสามสองถ้วน เริ่มลงแล้ว เดี๋ยวตัดกล้องก่อนครับเดี๋ยวไปดูตอนแอร์เย็นก่อนน่าจะสัก มันช้าหน่อยตัวรับตัววัดเนี่ยต้องรอนานหน่อยสามจุดเก้าแล้วเดี๋ยวรอสักสิบนาทีมาดูว่าอุณหภูมิเป็นเท่าไหร่ อัปเดตอุณหภูมิครับเวลา เวลาตอนนี้เที่ยงกว่าๆเปิดแอร์ยี่สิบห้า อันนี้ก็คือวางหลบแอร์นะครับไม่ใช่วางหน้าแอร์ อุณหภูมิห้องยี่สิบเจ็ดองศาก็อยู่ได้ครับไม่ร้อน แต่ถ้าเจอเดี๋ยวผมจอด กลางแดดจ้าๆเนี่ย ก็ต้องสู้แดดกันหน่อยแต่ถ้าจอดที่ร่มหรือว่ากลางคืนน่าจะเย็นกว่านี้ครับนี่เวลาเที่ยงเลยที่ดู เฮดแอร์ก็ประมาณนี้ อยู่ได้อยู่ได้นั่งโอเค ไม่ร้อนแต่ไม่ฉ่ำ ง่ายครับไม่นาน ถอดปลั๊กจบเลย เดี๋ยวให้ดู ข้างนอก นี่ ก็คือกลางแดดร้อนๆเลย ก็ได้ยี่สิบเจ็ดองศา อยู่ได้อยู่ได้